โอ้
โอ้ โอ้ร้อน
สวัสดีครับ ไปที่ไหนมาครับเนี่ย <laughs> ไปแล้ว หมูจับหัว หมูจับหัว
ควายลุงพูนมาดูควายนะมาจากตรงนู้นกะ
เออ
เออวะ
ไปขอบคุณหมูหรือยัง สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถวนะครับสายฮาสวัสดีสายฮาอีกรอบครับ
บ้านอย่างกับเมืองกะ
<laughs> ที่นี่บ้านมังกะตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
บ้านเมืองกะ หัวบ้านเปิ่นกำลังเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะคะ
ครับผม
ปะต้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็เข้าเลยค่ะ
ครับผม เขามีอะไรขายบ้างครับที่นี่
ได้ยินเสียงโก้โคกเลย
<laughs> สายฮานี่ได้ยินเสียงก๊อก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 เลยแวะทันทีเลยครับผม
ได้ยินเสียงโก้โคกโก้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 เข้ามาเลย
สวัสดีครับ
มีไข่ไก่จากแม่ไก่อารมณ์ดี
อ่า อ่า
มาขายปลอดภัย
ปลอดสารพิษปลอดภัยตรงไหน
อ๋อ อันนี้เลี้ยงคนเดียวกับค่ะนี่
<laughs> อ่านไปเลยแล้ว
โอ
เข้าใจอันน้องเป็นหมักน้ำ
้
ครับ
อย่างเลี้ยงไอ้
อ๋อ
หมักเสร็จอันอย่างที่เรา
อ๋อ
ไก่ก็ค่ะนี่ที่เลี้ยงมัน
เหลือ ค่ะเนี่ยค่ะ
ปี
อ๋อ
มันเลี้ยงหลังบ้านนี่กะค่ะ หลังบ้านนี่ได้
อ๋อ
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
น้องวุฒิ
ข้างบนบุญเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
เลี้ยงหมูอันนี้แก่นด้านไหนคะนี่
เก่งตะยะ
ขอแกนนั่นขอแกน ขอแกนของแม่ค้าแกน
มาแต่
<laughs>
นะ
กันเนี่ยระวังเนี่ย
เอามากหน้าลุงพูนไว้แกนนึงก่อน
อ๋อมากหน้าไว้เนาะ
คืออันนี้เหมือนได้คัดเป็นกันค่ะเอารวมๆกันมาขายเนาะโอ้
ไม่ได้คัดรวมเพราะว่ามันไข่ใหม่อยู่
คนนี้ลุงพูนถ้าขายโจกดีก็มาก่อนก็ได้นะ
ได้ลูกใหญ่ครับผม
เอาลุงพูนบันทึกลุงพูนแกนนี่บอก
มันแบบชุกจ้ะ <laughs> ที่นี่มีน้ำโป่งเหรอครับจะได้เอาไปต้ม
แกนได้เลยค่ะนี่
อัน หกแก่นซาว
หกแกนซาว
6 ลูก 20 บาทปาโต้
ลูก20 บาทอย่างนั้นลุงพูนเป็นว่าหกแกนซาว
6 ลูก6 ลูก
แก่นซาว แพง
6ฟอง6 ฟอง
หกฟอง
แพง85
แผงหนึ่ง85โอ
แผงละ85 บาท้เองไข่สดๆจากฟาร์ม
ไข่ใหม่วันต่อวันเลยค่ะ
ครับ
ไข่ใหม่วันต่อวันต้อย
โฆษณาอันลูกค้าก่อน
30จ้ะ
ใส่ฮาวอะไรเอาข้าวซอย
ข้าวซอยถ้วย30 ส้มตำถ้วยเท่าใดค่ะ
ครับ มีข้าวซอยมีส้มตำ
ส้มตำก็30
ข้าวซอยก็30ส้มตำ30
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
แต่สายฮาจะเอาส้มตำครับผม
น้องได้ยินเสียงโคกน้องมากินส้มตำกัน
ได้ยินเสียงโคกมาได้เนาะ
ได้ยินเสียงโคกได้
เดี๋ยวไปนั่งมุมนู้นครับมุมนู้นวิวดีดี
นะนะ
ไปจองโต๊ะก่อนเลยครับ สวัสดีครับ ไปที่ไหนมาครับเนี่ย <laughs> ไปแล้ว
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนี้อู้กับหมากับงอกับควายแล้วนะเดี๋ยวนี้
ลุงพูนป้าเปิดลุงพูนมาทักทายเปิดลุงพูนก่อนนะ
ครับ ครับ ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงพูน สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ของเต้มันก็ค่ะนี่โอ้ของเต้นี่วะนะอันนี้เป็นวัวเป็นควายค่ะ
เต้นะกะ ควาย
ควาย
หมูจักหัวหมูจักควาย
ควายลุงพูนมาดูควายนะ
<laughs> เอาหมูจักงัวจักควายแล้วนี่นะ เขาเนี่ยหันก็ งัวควายตายไปอ่ะมันยังมีค่าเพื่อนเอามาห้อยได้
แม่นละลุงพูนตายไปมีขาเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหมดตันใส่หาละ <laughs> เมื่อกี้สั่งอะไรไปครับสายฮา
ส้มตำส้มตำเดี๋ยวใจเย็นกันได้ค่ะเดี๋ยวกิน
อ๋อ
พอเฮาอู้นะ
ได้ยินเสียงคกนี่ไม่ได้เลยนะแวะทุกที
โอ้นะ อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้หมอดไม้ ภาษาเหนือพ้องเหลือตั้ง
อ๋อที่ยาเอียดอะ
ใช่แล้วซอสเชสซอสเชสอะไรฮะ
ถามสายฮาสายฮาเกยค่ะอายุ 5 ขวบ
เคยด้วยเหรอ 5 ขวบนี้เหลือไหมล่ะ
เจ้า
ทำลายตัดไม้ทำลายป่าเฮานี่นะ
5 ขวบ5 ขวบเนี่ยได้ลง
เปิงอะต้นไม้แถวเชียงดาวบนเรือเลยอะ
สายฮาไปกว้านเหรอ
<laughs> ใส่ฮาไปกว้านก็ นั่งกินข้าวกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะไปสวนส้ม แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนฝนจะตกครับ <laughs> ฝนจะตกแล้วเนาะสายฮาเนาะ
เข้ามาแอลแบบ
มาแบบไม่มีแผนครับ ไปเรื่อยๆครับ
คือมาได้ศึกษาอย่างมาค่ะ คือมาเที่ยวอย่างเดียวเลยเนาะน้องพูนเนาะแล้วมาถามปีเปิ้นแม่เปิ้นว่าที่นี่มีที่แอลอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้เยอะแยะเลยน้อง
มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ผมอยู่ใกล้ๆนี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับที่นี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักครับ
เยอะ
ที่นี่ มากินถ้วยเดียวกันได้เนาะ
กินที่เดียวกันนะเพราะว่าเดี๋ยวไปตั้งหน้าเขาก็จะไปกินทุกที่เลย
ครับ
เจออย่างที่มาแบบ
เจออะไรกินหมดครับ กินแม้กระทั่ง
ฮะต้นหญ้า จะให้ลุงพูนกินหญ้าค่ะ
คือเอามอไซค์มาเนี่ยอาจจะได้กินข้าวลิง <laughs> ข้าวเหนียว เอาไหมครับข้าวลิง
งูยักษ์
กินกล้วย
คือแบบ
กินกล้วยกินอย่างนี้ครับ
กูหึงอะไรนะกูจะออกเป็นลูกไก่ ไก่เอาเนี่ยหึงนะ
ใส่พริกเยอะเกินครับ
สำหรับน้องแบบเพชรเนอะน้องก็ขอโทษลุงพูนเลย ขอโทษลุงพูนเลย
ครับ
ถ้าเพชรก็กินน้ำค่ะลุงพูนเอา
เผ็ดมาก
ถ้าเพชรก็กินน้ำอันนี้น้ำลุงพูนค่ะ
น้ำยังโซ่ๆตกลงจะกินกันได้นะ
ก็ชอบประตูเนี่ยประตูส่งที่บอกว่า
กินน้ำส้มเนาะ
มีน้ำเปล่าด้วย บริการด้วยตนเองค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะวันนี้นะเขาออกบ้านมา11 โมง
ชอบกินชอบแอวอย่างเนาะ
ก้าวว่าจะ เจออย่างข้างทางก็จะกินไปเรื่อยๆ
กินแม้กระทั่งหญ้าต้นไม้ต้นอะไรก็กินหมดแล้วครับ
นั่นแหละเอาแบบนั้นเลย
เอาแบบนั้นเลยนะ
แบบนั้นเลยค่ะ
ดูครับ
ไปเกิดทางเบิ้ล
โอ้ หม่อนเห็นแหละ <laughs> ตัวน้อยแต่ก้นเนาะ หูตีบ้านเนี่ยนั่น
มันเสียงแบบเสียงนัก เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยว
โอ้ ของป่อไม่กี่ตัวนี่ครับป่อ
มันหมดกันนั่นมันมี30ปลายนะ37 37 38ตัวน่ะ
โอ้30กว่าตัวเลยนะครับ
เออ
<laughs> มีลูกห้องกันนี่ครับมีหกอะ
นี่กะ
<laughs> ตามกินหกก็แล้ว
พวกนี้มันจะออกส่ง พวกน่ะปีใหม่มา
<laughs> อ๋อช่วงปีใหม่ป่ะเนาะครับ
ส่งเมษาพฤษภามิถุนาบ้างเนาะ
ครับ ครับผม อ๋อแหล่งของป่อไม่นี่กะ
เออแรงมีหลาย
อ๋อไม่นี่เหมือนได้นะครับ
ฮะ
เอาผมขอไปพอหน่อยได้กันนะครับ
เนี่ยไปพอไม่พอ
อ๋อครับผมขอบคุณครับนี่ <laughs> แม่เพิ่นเอา ปิกบ้านนะครับ เปิดไปเลี้ยงปูนบนดอยปูน
บ้านหมอมดจ้ะนี่มามดจ้ะ
<laughs> อ๋อสวัสดีครับแม่
ครับ
อันนี้แม่เอามากำน้อยกำน้อยครับนี่
โอ้ใครเพิ่งมากำเดียวน่ะกะมาเที่ยงเตี้ย
<laughs> อ๋อมาหมอมดแล้วเนาะ
มาหมดเตี้ยก็ได้มา
อ๋อแม่ไปเลี้ยงตอนใดนี่ครับ
ไปทางห้วยบลิ
อ๋อปุ่นน่ะน้อยปุ่นน่ะบนดอยปุ่นน่ะ
ไปมนดอยบลิเลี้ยงลูกปล่อยมันเข้าแพะเอกอะ
อ๋อครับ
ปล่อยมันเข้า
ที่นี่เพิ่นยังเลี้ยงวัวเลี้ยงอันนี้กันอยู่เนาะ
เลี้ยงกะ
ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันอยู่บ้านเฮาอ่ะ
อ๋อยังมีควายอยู่ครับ
มีกะควาย
อ๋อควายก็มีเนาะผมก็ได้ว่าเพิ่นเลี้ยงก็งัวอย่างเดียวเนาะ หายากหารู้ยากแล้วครับงัวควายเหมือนเดียวนี่
มีอยู่มีวัวมีควายอยู่
<laughs> เนาะครับแล้วถ้าเอาไปแพะไอ้มันมาหายครับแม่
จะได้
อ๋อมาหายเนาะ
นี่มาถึงวันนะเนี่ย
ครับ
มาถึงวันนะ
อ๋อ คือมันแบบมีเชือกว่ามีอย่างเลยครับคือไม่มีเชือกไม่มีอะไรผูกเลยมีแต่เขาเรียกอะไรนะ เปิ้นฮ้องอย่างครับอันที่ห้อยคอมันนะครับ
หอก
หอกเนาะ หอกหรือว่ากระดิ่ง
หอกหรือว่ากระดิ่ง
<laughs> ภาษากลางเขาเรียกกระดิ่งเนาะ
หอกใส่หอก
อันนี้ยังมาบอกครบเรามีน้อยเดียวเนาะแม่เนาะ
นี่มา
แล้วเดี๋ยวแม่จะไปเอามาอยู่กันนี่ครับหรือว่ายังไงครับมาบอกครบสักวัน
มาบอกครบสักวัน
<laughs> อ๋อแล้วทั้งนี้มันเป็นนอนไหนครับ
นอนในแพะบอกกะ
อ๋อ
บ้านเฮานี่มีเห็นหลายหมู่อยู่ลูกงัวที่เขาไปเลี้ยงแล้วก็บ่มานะ
ครับ
มีกะหลายฝูงอยู่
มีหลายฝูงอยู่เนาะครับ
บ่มา มันถ้าแดดนี่จะมา
ครับ
งัวของเขานะถ้าแดดนี่เขาจะงัวจะมา
ก็แปลกอยู่เนาะมันมาหายเนาะเข้าไปในแพะในป่า
บ่หายบ้านเฮาอ่ะ บ่มีขโมยบ่มีหยัง
<laughs> มันมีขโมยนะครับ
บ่มี
เขาถ่ายดีนะครับ
มี
<laughs> ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่ด้วยเนาะแม่เนาะไม่นักขนาดเนาะ
ไม้บ้านเฮานี่ยังมีต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่
ครับ
มีที่ป่อง
ประมาณ 5-6 คนโอบนะแม่เนาะ
มีที่ป่อโขนต้นไม้ตะเคียนฮะ
<laughs> ครับ
มีอยู่
มีหลายอยู่นะครับ
โอ้มีการในแค่ในป่านี่มีอยู่บ้านเฮานะ
อ๋อเปิ้นยังอนุรักษ์ไว้อยู่เนาะ
โอ้อนุรักษ์กา
ครับถ้าบ่อนุรักษ์ไว้นี่โอ้น้อยลูกหลานเนาะครับแม่เนาะ
โอ้บ่มีอ่ะบ่มีอ่ะลูกหลานมันไม่ได้ใจอ่ะ
ครับ ลูกหลานนี่ไม่ได้หันแล้วต้นไม้เป็นยังไง
ไม่ได้ใจอ่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ได้หันละ
ครับ
ยังดีอยู่
เดี๋ยวผมจะไปสวนส้มแล้วแม่ครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้านะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ สายฮาซื้อไข่เอาไปทำอย่าง
ซื้อไปไว้นะกันทอดกินอ่ะเมื่อเจ้า ซื้อไปฝากไว้เปีย
เลือกเอาแต่อันลูกใหญ่ๆนะ <laughs> แต่ยาอันแต่ยาอัน ลูกมันก็เท่าๆกันแล้วเนี่ย
ที่นี่มันเลือกได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าไอ้ นั่น
ใครมาก่อนได้ก่อนเขาบอก
ถามปีมันตะกี้บอกว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อน
เอาไปเป็นเพลงเนี่ยเหรอ
เจ้าแพง80 บาทค่ะ
เส้นทางเขาอยู่ยังอยู่ยาวไกลนะ เอาไปมันแตกอะแน่ใจ
มาแจ้งก็ ทุกท่าน
อันนี้เป็นทำกันต้นเลี้ยงสดๆเนี่ยข้างหลังบ้านเนี่ย ไข่
เขาไปดูสักกรรมบอก
ได้เดี๋ยวไปดูกันได้ครับ
ไอ้เพิ่นเลี้ยงจะได้ ไปเอาที่ไหนมา
เนี่ยข้างหลังนี่ เมื่อกี้คุณไปหาดูละ
วางนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าติ๊กมาเอาก่อนละเดี๋ยวจะแตก
ไปสาบอกว่าอยากไปดูไข่
ไปดูค่ะที่จริงสายฮาใครซื้อเราเป็นให้ยายคำเลี้ยงค่ะ เพราะว่าไอ้ เลี้ยงแล้วก็กินตัวเลี้ยงตัวปล่อยไปเลยอ่ะเรามาต้องมากักขังมันนะ
อ๋อ
ถ้ามันไข่เขาก็เก็บกินเนี้ย
เลี้ยงแบบอารมณ์ดีเขาบอก
อันที่นี่เปิ้นเปิดเพลงให้ฟังโดย ได้ยินว่าตะกี้เนี่ย
ต้องเปิดเพลงให้ฟังหลายเรื่องหลายราว
นี่ตังไปไหนนี่พวกลุงพูนฮู้ก่อนเนี่ยตังไปไหน
อันนี้ทางไปนู่นอะทางขึ้นวัดพระบาท400ก็ไปได้ครับ
อ๋อไปได้ตัวด้วย
ครับ แล้วก็ทางขึ้นวัด
อ๋อนี่ไงนี่ไงลุงพูน
ยังไงเขาบอกว่าเปิดไม้เข้าไปได้เลย ร้องเพลงนะ
อารมณ์ดีอ่ะ
แต่จะบอกเปิดหมดล่ะ มีหมูด้วยนะ เออ เป็นได้พ้อง
ลุงพูน
น่าสนใจก็
น่าสนใจ
เลี้ยงไก่เนี่ยโอ้
ท่านกำลังไข่นั่นก่อนน่ะนอนท่านน่ะลุงพูน
ใช่ละ เออเนาะเขาไม่ได้เลี้ยงไว้ในกรงแล้วเขาก็เลี้ยงปล่อยกันแบบนี้แหละ พอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ปล่อยออกมาข้างนอก
มัน ได้เลี้ยงแบบไอ้ ที่เปิ้นเป็นโฮงใหญ่เนาะคือเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องแม่งก็
ใช่แล้วใช่ฮะ
ปล่อยรวมกัน สวัสดีค่ะ มาเจ๊ว่าออกมาได้เนอะมาเอาเนอะ
<laughs>
สายหาหล่นเลยนะก็ ลงไป ลงไปก่อนแล้วสายหาจะเข้าไปหา
เออ
ลงไปก่อน
มันบอกออกมาหรอก
น้องโกมันมุดรอโดดออกไหมอะไรอ่ะ
มัน บอกออกมา
สวัสดีค่ะ
ไปเลย หมู
สวัสดีค่ะ
เลี้ยงหมู
หมูดำ
อันนี้หมูดำเหรอ
นี่หมูดำค่ะ
สวัสดีครับ
มันขอกินข้าวลุงวุ้น
ขอกินข้าว
ขอกินข้าว
อ๋อเนี่ยมันมีวิทยุเปิดให้ไก่ฟังเลยเนี่ย
มันขอกินข้าวแล้วอู้นั่นโอ้โหมันคันแล้วลุงวุ้น
<laughs> มันคันเนาะ
เก๋าเก๋าเก๋า สีท่าถ้าใส่ฮาเลี้ยงนี่ไหวเลย
นะไก่เวลาเขากินไข่ที่มันอารมณ์ดีเขาก็น่าจะอารมณ์ดีมั้งปกติสายฮากินไข่ไก่ที่มันขังไว้ใช่ไหม
แม่นละ ใส่ฮา
ไป
กินไก่นี่มัน
เดินทางกันต่อครับผม
ก็เลยอารมณ์มาดีอ่ะ
ปิดประตูหัวป่ะเนี่ย ปิดดีๆ
ค่ะ
ไปขอบคุณหมูหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อย่างอ่ะ
ว่านอนสอนง่ายเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปเดินทางกันต่อครับผม อ๋อขอบคุณนายเป็นก่อนครับ ขอบคุณเจ้านะครับ ไปลุงลังเล้าไก่มาครับเล้าไก่แล้วหมู
เออลุงพูนเปียกไก่มันมาตัวกันนะลงว่าเราค้นดูต่ำถุงอะ <laughs> ตะกี้อายมันบอก
<laughs> บ่มี <laughs> ไปแล้วครับไอ้ขอบคุณเจ้านะครับผมเดินทางทุกครั้งต้องสวมหมวกนิรภัย <laughs> หนึ่งสอง
ลุงพูนส่งตลอดแม่งก็เวลาไปแอลไหนก็ส่งตลอดแม่งก็
สวมครับผม <laughs> สวมยังเดินทางกันต่อครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเจ้านะครับแม่ไปแล้วครับ
กระเป๋าโต๊ะลุงพูนกระเป๋าโต๊ะ ลุงพูนกระเป๋าโต๊ะ กระเป๋าโต๊ะ โอ้ลุงพูน
โอ้มาแล้ว เมื่อกี้
เมื่อกี้รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งอันนี้รอบสอง
รอบนั้น10 ตัวเนาะรอบนี้รอบสองละ
โอ้อันนี้รอบสองแล้วนะแม่หนอครบหรือยังเนี่ยครับ
ยังมาครบ
อ๋อยังบอกครบเตื่อเมาเอวครับผม
เออเอวเนาะเราลบเปิ้น้ก่อนเดี๋ยวมันจะกลัวเขา
โอ
ลบ
ดู นี่
ลุงพูน
นะ
โหหน้าลุงพูนนั่นน่ะ
โอ้สวัสดีครับไปไหนมาครับ <laughs> ไปเอวกันมากอะ
<laughs> โอ้นี่ตองเนี่ยลุงพูน
<laughs> ยัง
อย่างไม่คิดปุ่มใหญ่อะน่ะ
ขี้ปุ๋มหรือว่าทอง
ลุงพูนนั่นมีลูกตัวนั่นน่ะหันนมมันก็
<laughs>
มันมาเซ็นเซอร์ก็ได้เนอนมวัว
น้องว่า
<laughs> นมวัว
ครบหรือยังเนี่ยครับป่อ ครบหรือยังครับ
ยังบ่ปุ่นปุ่นก็มี
อ๋อยังมีอยู่นะครับ
ยังมาครบเตื้อ
อ๋อ
นั่นคนเลี้ยงวัวหันไปละ
<laughs> อารมณ์ดีอะได้ตอนนี้ ไปกันต่อครับผม
ยังมาครบเตื้อ
เนี่ยว่ามารอตรงวัดนี่น่ะ
อ๋อมันจะปิกมาหาตรงนี้เนาะ
<laughs> เนี่ยมันจะเดินออกจากตรงนี้มาครับ
นัดกับเจ้าของตรงนี้
ไปกันต่อครับผม
ต่อ โอ้ไปมาได้เพิ่นทำถนน
โอ้ ทางลงเขาอยู่ตรงนี้ ทางไปบ้านครูแก้มเนี่ย
ไปไหน นะ
ลงเลย
มาไป
<laughs> ใจไม่ถึงอ่ะ
สวนส้มไหนลุงพูนตรงหันคะ
น่าจะข้างนอกแหละหรือว่าข้างหน้าเนี่ยแหละไปเลยไปเลย เล่งเลยพืชเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ขับรถออโต้มันต้องเร่ง เร่งก็ได้พืชแล้วก็ปล่อย <laughs> เอ้ย
ลุงพูน
ครับ
ลุงพูนมันนั่งอย่างที่คนขับอ่ะ
<laughs> โอ้
โอ้ โอ้ร้อนหน้าปิวอ่ะ ถึงละตะกี้เราเลยไปเนาะ
<laughs> เลยทางขึ้น
<laughs> น้องลงก่อนน้องลงก่อนมาเอาขัว
ไปเลย <laughs> กลัวกะ
มันชันกัน
ขึ้นเลยขึ้นไปเลย
เอา ขึ้นไปเลยลุงพูนไปเลย
ขึ้นไปอยู่บนไปเลย
มาเอาลุงพูนไปก่อน
ไม่ได้ตอนลงทุนขึ้นอ่ะ
มาเอาลุงพูนไปก่อน
ไปเลย
มาเอา ส้มโอ้ย เลี้ยงไก่แจ้ตัวน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการนะวันนี้ขอมาแอวสวนส้มหน่อยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ที่นี่เป็นเลี้ยงไก่นะโอ้อุดมสมบูรณ์แต่ว่า
ตะกี้ ไปกินที่ร้านมาแล้วบอกว่าร้านบอกว่าส้มปลูกเอง
ครับ ส้มปลูกเอง
ส้มปลูกเองเขาก็ต้องมาหา
มาหาว่าปลูกเองแต่ก็
แต่ นี่แต่ค่ะ
<laughs> นี่เลยครับแต่ครับ
100% เลยแต่ส้มยังมาซุกตอนนะคะ
นี่เลย
แถมกี่เดือนนะคะถึงจะซุก
ก็ถึงสักกึ่งเดือนไปหน้าก็ถ้าถึงเริ่ม
อ๋อ
กึ่งเดือนไปหน้า
ผมสักกึ่งเดือนนะครับ
มันสุกจ้านะ
อ๋อ อันที่มันเหลืองๆนี่สุกแล้วก็ครับหรือว่ายัง
เอามันเริ่มจะสุกละ
เริ่มจะซุกละอัน
อ๋อ
หน่วยมันเริ่มจะสุก
นี้ปลูกกี่ปีค่ะอายุต้นมัน
3 ปีครับ
อายุต้น 3 ปีลุงพูน
อ๋อ 3 ปีตั้งยังเนาะ
โอ้
อ๋อ
คืออันนี้ยังไม่ได้ดูแลแต่เต้ว่าเนาะ
ถ้าตังบนปุ่น
ครับ
ถ้าดูแลแต่เต้ว่านี่คือส้มมันจะ
ครับหน่วย
ย้อยไปหมดมันก็ค่ะ
จะเที่ยง
อ๋ออันนี้คือแบบเป็นปลูกตามธรรมชาติเลยครับ
เจาะถ้าหล่นแบบนี้คือแมงเจาะลุงพูน
อืม ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนมากมันเลียงแต่ที่นี่จะเป็นแม่เจาะมันนะ
ครับ อ๋อที่มันเหลืองนี่ผมก็ได้ว่ามันสุก
ไอ้ไม่ได้ฉีดยาเหรอ
มัน ไม่ได้ฉีดยาหลายวันแล้วครับเมินละ
โอ
อ๋อ
จะกึ่งเดือน้มาแล้ว
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษ
<laughs> ถ้าใครจะมาซื้อนี่อย่างใดนี่ครับต้องติดต่อทางใดนี่ครับนี่
เข้ามาหมู่บ้านเลยเนาะ
เข้ามาหมู่บ้านเลยนะครับ
หมู่บ้านเลย
อันนี้ถ้าเก็บขายสักกิโลได้กันนะครับนี่ หรือว่าผมมี <laughs> เก็บสักโล2โล
นี่จ้าครับ
ซื้อไปกินบ้านเนาะ
นะครับซื้อไปกินบ้านครับ มาถึงที่แล้วก็ต้องเก็บกินเลย
แต่ว่าค่อยหวานก็เท่าใดนะ
หน่วยไหนมัน อ๋อถ้าแบบนี้มันไม่ค่อยหวานนะครับมันก็ลูกใหญ่แล้วนะครับเนี่ยดู
ใหญ่ละ มันต้องแต่จริงนี่ถ้าเราจะเก็บเกี่ยวแต่นี่มันต้องให้มันออกสีหน่อยอ่ะ
แต่มันมาเหลืองไงลุงพูน
อ๋อต้องออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับ ไปสหาจัดการอันไหนเหลืองๆเอาเลย <laughs> ยกเว้นหน่อยน้อยๆเนอะ
มันยังแบบเหลืองเต้อเดี๋ยวรอบหน้าเขาก็เข้ามาก็ได้รู้
<laughs> อ๋อครับ
สักกี่เดือนได้ค่ะ
ก็แถมสักกึ่งเดือนไปหน้าก็จะเริ่มเก็บห้องแล้วครับ
กึ่งเดือนไปหน้า
อ๋อเกินเดินไปหน้าเก็บของกันเนาะ
เราก็ก้อยเข้ามาลุงพูน
อ๋ออันนี้ไปกินกันอ๋อ <laughs> อันนี้สุกแล้ว
ถ้าลุงพูนกินได้อะไร
<laughs>
ถ้าลุงพูนกินได้มันก็กินได้อ่ะ
อืม
อ๋อ
วิธีเก็บส้มเป็นเก็บจะได้นี่ครับ อ๋อต้องตัดเอาต้องมีกรรไกรตัดนะครับ ถ้าเอามือเด็ดแบบนี้ได้เหรอครับ
มือเด็กมันก็ต้องเข้าผิวมัน
อ๋อมันจะทำให้ขั้วไอ้ตรงหัวเนี่ยมันหลุดครับ แล้วก็ส้มก็จะไม่สวยครับ
ลุงพูนก็ใส่ฮามานี่ยังมาถึงหน้าเก็บเกี่ยวเด้อ
ครับผมยังถึงหน้าเกี่ยวแต่
แต่ว่าอ้ายเปิ้นจะกำลัง หาที่ว่าพอกินได้
หาลูกคืออยู่ <laughs> เอาที่พอกินได้ครับ คือเอามาลุงลังเปิ้ลเหมือนกันอะ <laughs> มีอยู่ปะ มีไก่แจ้เลยนะ
ช่วงแล้วโดนลูกเห็บนี่มันลายหมดมันแล้วก็มันรักษาผิวมันมาได้ตัวอะ
อ๋อ
เจ้า
อ๋อถ้าโดน
แล้วมัน
อ๋อลูกเห็บ
ลูกเห็บ
โดน
ลง
มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ลูกเห็บเนี่ยมันจะแคะมันจะแก่นมันไม่ค่อยได้เรื่องนะ
อ๋อ อ๋อถ้าโอ
ลูกเห็บลง้ค่ะ
พายุลูกเห็บนี่ทำ
แม่นละ
เสีย
ให้ผลผลิตเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ปุ่นปุ่นปุ่นใส่ฮะกลางเก้าปะ
กลางเก้า เป็นอย่างก็ต้องเอาน้ำใส่ถุงใส่แบบนี้เลยค่ะ
น้ำมันเข้าคนเดียวอยาก ไอ้หน่อแมงวันทองอยาก
อ๋อหล่อแมงวันท้อง
อ๋อล่อแมงวันทอง
โอ้ติดมือไปละ <laughs> สายไปเสียแล้ว
<laughs> ท่านละกำไปเลย
ไอ้บอกจ้าไป <laughs> กำไปละ
เนี่ยครับหน่วยนี่ได้กันนะครับเนี่ย ลูกแหนมจัดงามอ่ะ
ต้องเอาอย่างเงี้ยมันจะยังแคลนหน่อย
อ๋อต้องเอาแบบนี้นะครับ
จริงๆนี่เขาต้องปล่อยมันเหลืองหน่อยนะมันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่
อืม คือ
ขายแต่มันต้องเหลืองกว่านี้นะ
เจ้า
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราธรรมดาคนกินธรรมดาเหมือนเอาสีผิวเนี่ยก็
จะเลิกมันได้แล้วครับ
รสชาติก็เหมือนกันนะ
จากเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่คนเราจะดูผิวพรรณข้างนอกเนาะ
อ่า ผิวพรรณมันสวยเหลืองสีแบบสวยๆเนี่ยหา
แก่หน่อยเนาะ
เห
รู้ไหมอันนั้นแหละ <laughs>
มือนลุงพูนะเวลาจะเสาะหาใครนี่ต้องเอา หน้าตาไว้มันก็
อ๋อ <laughs> ดังเดียวแต่ สวนส้ม
กี่ไห่ค่ะของอ้ายเขาเนี่ย
ตั้งแต่มีสักสี่ไห่ประมาณสี่ไห่นะ
สี่ไห่ค่ะลุงพูน
อ๋อสีได้
โอ้ยิ่งสูงยิ่งงามลุงพูน
โอ้ยิ่งสูงยิ่งสวย <laughs> ดูด้านหลัง ดูด้านหลังใส่ฮะ
ยิ่งสวยไปยิ่งงาม
หยุดก่อน แปลงบ้านอยู่บนเนี่ยไอ้ <laughs> ผมว่าถ้ามาแปลงบ้านอยู่บนนี่โป๊ะ ไปนั่งอย่างฮะหนาวมาเลย
คือหอยแบบว่า
ใส่ฮะนั่งทำใจกะ
อีดอะหายใจกำกา
<laughs> เคยเอวนี่ไม่ใช่กะ เป็นในห้องไอ้เพื่อนกำลังเก็บเนี่ย ได้ประมาณสักโลป่ายเนี่ย ตอนกับปอแล้วกะ
อ๋อก็ต้องตอนกิ่งอันตัวอย่างลุงพูน
แต่จริงเราต้องมีเวลามันต้องตัดขวา
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นกิ่งออกไปเลยแบบนี้ต้องตัดขวางอะค่ะ
แต่จริงนี่
ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้ต้องเอาออกครับครับ
เอาออกมันอีกส่วน
อืม
ส่วนมันโลกนะ
ก็นึกว่ายิ่งออกเยอะๆยิ่งดี
<laughs> เหมือนมะนาวเนาะ <laughs> มะนาวนี่ยิ่งกินเยอะยิ่งลูกเยอะ
อ๋อมันแต่งตัวอ่ะ
ต้องแต่งแบบนี้ด้วยเนาะ
จริงเนี่ยเพราะมันมีนานอ่ะมันมีเวลามันก็ได้
คือต้องให้ บริเวณข้างในเนี่ยโล่งๆนะครับมันถึงจะลูกดี
เป็นกิ่งที่ออกแซมออกมากันลุงพูน
อืม
อ่ะ
เป็นกิ่งที่ออกมาเลยเนาะ
ก็อ้ายไม่แหละหันก็
กินเยอะมันเหมือนได้
อ๋อ
เขาพ่นยาก็บ่ค่อยเข้า
อ๋อที่เป็นกิ่งแบบนี้เป็นเอาออกหมดเลยเนาะ
อ๋อ
กินเราจะใส่ให้มันดีๆนี่เต็ม
โล่ง
ค่ะอ๋อก็ต้องแต่ง
ทำความสะอาดมัน
ๆ
ตัว
ต้องมีเวลาเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยเนาะหัวอกเกษตรกรเนาะก็ประมาณเนี้ย <laughs> เวลาถ้าโดนลูกเห็บอย่างมากก็โอ้เนาะ
ต้องหาวิธีแก้ให้ได้เนาะ
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ทางนี้ครับ
อ๋อ มาเอาอ่ะแบบนี้แล้วอ่ะ
<laughs> เออทางแบบนี้แหละเดี๋ยวพาไปดู โอ้ พาสายฮาเข้าเรา โอ้เอางัวมา
เออมันเอาวัวปิกบ้านอยู่ลุงพูนจอดก่อน วัวมากล้าขึ้นบ้าน
อ๋อ ที่นี่เป็นเลี้ยงแค่สองตัวมั้ง
แต่แจกันอยู่ที่มีบ้านกับเมียละ
โอ้ อันนี้ก็งัวปอกอันนี้ <laughs> ไปเวละ มันกลัว
อันนั้นต้องกับป่ะ
กับต้องรู้
โอ้อ้วนขนาดต้า
อ้วนขนาดนั้น
อ๋อลูกปลาใหญ่แล้วน่ะมาสองตัว
สองตัวนี่อย่าง มาพิษดังเพื่อนครับ หมื่นหน่อยมั้ย
หมื่นเนอะลุงพูนพอล้อนี่ไหลเลยนั่นน่ะล้อถลายเลยนะคะเนี่ย
<laughs> เขาเรียกว่าดินหนังหมูครับ
รอยล้อถลายเลยนะลุงพูนไปค่ะขึ้นนะกันลุงพูนจะขึ้นได้ก็ค่ะ
ก็รถปอบมันยังขึ้นได้อ่ะ อ้าว
ไป
<laughs> สายห้ากลัวครับ มันก็แค่ดินหนังหมูจะอะไรนักหนา
ลุงพูน
โอ้
โอ้ลุงพูนควายเล่นน้ำอยู่
<laughs>
จอดเลย
เดี๋ยว โอ
เอ้ยลุงพู
้
นเล่นน้ำเหรอ ลุงพูนเล่นน้ำเหรอ ลุงพูนเล่นน้ำ ฮะ
ไปดู
เล่นน้ำเนี่ยบอ
เนี่ย
ปะ
เล่นตรงนี้แหละดู
ลุงพูน
มาดูควายเล่นน้ำครับ หาดูยากแล้วครับแบบเนี้ย
กำลังเล่นน้ำอยู่เลยอ่ะ
มันจะ ใส่เสื้อแดงแล้วนะ ใส่เสื้อแดงบอกแดงมันจะนี่กันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ มันจะว่ามาเนี่ยอย่างกันเนี่ย
คือแกลงนี่กะหรือว่าแกเตลมาจากตรงนู้น
นู่นลงมาจากตรงนู่น
โอ้
<laughs>
ลงมาจากตรงนู้นกะ
เออ
เออว่ะ
<laughs>
หูเกาเหมือนลงพูน
หูกำกว่าสายห้ากันอะ
เออกะ
ลงไปเล่นไปลงไปเล่นนะก่อนมันไป
มีตัวเพือกตัวตวงน่ะ เกี่ยวเอื้องอยู่เนาะ เย็นงอน้ำเย็นงอโอ้บนนอน น้ำสิลูกลงพูน
นึกว่าน้ำลึก โอ
บ้นนอนเล่นน้ำย่า
ปะเฮาลงไปเล่นน้ำขี้ควายก่อนโอ้ดูปะครับรถน้ำมัน
ลุงพูน โอ้ผ่านน้ำไปละ
<laughs>
ลุงพูน
ครับ
ลืมเอาเบ็ดมาซอยอ่ะ
จอมเบ็ดกะ
นี่ลุงพูนเคยเอาแบบนี้จะเอาเม็ดก็
อ๋ออันนี้อ่ะ บ่เคย
เคยอ่ะ
ลังแมงบ้งน่ะ
เออนั่นแหละสุดยอดนี่เลยลุงพูน
จอมเบ็ดน่ะ
เออเอาแมงบงในห้าน่ะมากองเบ็ดอีแล้วก็จอม
เมื่อกี้ไปซื้อเบ็ดมาหลัง2 บาทเอง
ที่ไหนอ่ะ
แถวนี้ก็มี
ฮะ
แต่เรามาต่างถิ่นครับ
ไม่ต้องเลยอ่ะ อุ้ยปลาตัวใหญ่โคตรเลย
<laughs> ไปไหน
โอ้โหอยู่ที่ควายน่ะ
มากินนั่นน่ะ
มันมาจากตรงเนี้ย
ปลายัง
น่าจะประมาณนี้ได้
ดู
แต่ท้องมันเหลืองเลยอ่ะ
อยู่ในน้ำบ่ได้ก็
ท้องมันเหลืองเลยไปทางแม่อ่ะนั่นนั่นนั่นลุงพูนอ๋อนั่นหาควาย
<laughs> ตีนควายแหละที่หันน่ะ
เออที่หินนี่
<laughs> อ๋อที่หินนี่ไง นึกว่าตีนควาย
โอ้ลุงพูนไปซ่อหาเบ็ดมามีแมงบงละแต่น่ะพอลองมาเบ็ดดูดิบอ
โอ้โหไปฮื้อยับป่าไปฮื้อยับ ห้ามจับสัตว์น้ำ
น้ำสาธารณะนั่งเบ็ดกำจิยับรู้นั่งเบ็ด
ห้ามจับปลา
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมควายตะลิง แปลกใจซะติง
ไปก็
ไหลมา
ไปละไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ดูเส้นทางการเดินทางต่อครับ
ตอนนี้จะฮื้อลุงกี่วันหมูจะฮื้อลุงพูนปลาแอลเนาะ
ครับผมไป
จะฮื้อลุงพูนปลาแอล
เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับสายฮาและก็น้องควายทั้ง4เนาะ
ค่ะ อาบน้ำผิวแกงามเลยนะคะ
ครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ